เช้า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 มาตะวันยิ้มแฉ่งแม้เราจะพบแดดแรงเราเปิดทีวีเราสุขใจรับข่าวกันไปให้เบิกบานเราสุขสำราญ รับเช้าวันใหม่
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี เอฟ คิว Plus และ แอล สาม by Duo Star Beauty
เขาพบข่าวคำเติมสิ่งบันเทิงให้สุขใจรับสุขกันไปให้ตื่นตา
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
คร
ครับ
ครับ สัวัสดีครับพี่บอยพี่เต้น
บสวัสดีทุกคนนะฮะ ตกมันบันเทิงโมเดิร์นไนน์ทีวีและ เอ็ม พอร์ต เอช ดี นะฮะ ดูกันเต็มตาฮะว่าเจ๊แหม่มหน้าตาวันนี้มีริ้วรอยตรงไหนได้เลย
เออ หนูเมื่อวานคนตกใจมากนึกว่าเจ๊แหม่มเป็นอะไรไป
ไหนดูสิ ทำไมอ่ะ
ทุกคนดีใจ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ไม่มาเมื่อวานไง
เลยอ่ะ
อ๋อ
เออแลกกันเขาบอกเขาแลกกัน
นึกว่าเจ๊โดนถูกฉุดไปไหนแล้ว
มี
ไม่
มีคนเมาส์ฉันด้วยนะ
นึกว่าเจ๊ถูกฉุดไปไหนตอนไหน เพราะว่าเจ๊แต่งหญิงวันก่อนไง
ก่อนจะแต่งหญิงแจกกระเป๋ากันก่อนนะครับส่ง เอส เอ็ม เอส มานะครับสี่ตองหนึ่งตองสาม สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สาม สาม สามส่งมาตรงลำดับที่สี่กับสามสิบนะครับก็รับไปเลยกระเป๋านะครับจากตกมันบันเทิงสนับสนุนโดยโอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่าครับผม
และจริงๆแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะว่าเราเองทีมงานเนี่ยก็พยายามจะส่งกระเป๋าให้กับข้อความที่ส่งเข้ามาแล้วน่ารักส่งมาแนะนำมาติ
อ่ะฮะ
อืม
มาก่อมานู่นมานี่ที่เป็นประโยชน์
ด่าไม่ส่งไม่เอาไม่ชอบด่าไม่ส่ง
ฮะ
ด่า
ถ้าด่าก็
ไม่แจก
ด่าส่งมาส่งได้
ก็ด่า
ก็ด่าส่งเดทอะ
ด่าส่งเราอะได้เราก็จะไม่สนใจเรา don't care ค่ะ
โดนแชร์แล้วก็ด่ากลับด้วยเนี่ย
ไม่ด่าเราเป็นคนไม่ด่าค่ะเราเก็บไว้ค่ะ
นี่ เจ๊ถามจริงเหอะนี่ตับวันจะเหลาขึ้นทุกวันเดี๋ยวนี้เริ่มนะ
ไหนอะ
นี่ให้คุณผู้ชม
เริ่มทาติดแล้ว
วันก่อนเนี่ยนะฮะ
ปากแห้งไงช่วงนี้อากาศอากาศหนาวมากปากแห้ง
มาทำงาน นางมาที่ช่องเก้าเร็วเป็นสักนิดหนึ่งนะฮะเจ๊แหม่มนางก็เลยขอแต่งหญิงอ่ะเอาภาพแต่งหญิงของนางมาให้ดูหน่อย
ฮ่า
ฉันเห็นรูปแล้วฉันตกใจว่าสวยเหมือนปุ๋ยเลย
ปุ๋ยพันทิพย์แล้วก็ขอบคุณมากค่ะ
เปล่าค่ะไม่ได้สวยเหมือนปุ๋ยพรทิพย์แต่เหมือนปุ๋ยคอกค่ะ
ขอบคุณมาก
ไม่
แม่นี่
โอ้โห
สวยปะล่ะ
นี่กี่แอปเนี่ย
อะไรนะ
ใช้แอปกี่แอปเนี่ย
อันนี้คูณสิบ
หลายหลายอย่างเลย
แหม่มก็ต้องแต่งให้ดูเป็นฟุ้งฟริ้งมุงมิงเป็นแบบตุ๊กตาบาร์บี้เกาหลีอะไรก็ว่ากันไป
ฮะ บาร์บี้บาร์บี้ก็มีเวอร์ชั่น
บาร์บี้
เออ
อื่นอย่างนี้เหรอ
อ่า
สวยไหมล่ะ
ก็ก็ดู
ให้คุณผู้ชมมาดูอยู่ที่ที่ที่บ้านหรือ
ดู
เออ
ว่าอยู่ที่หน้าจอเนี่ยตอบแล้วกันว่า
เห็นไหม
เจ๊แหม่มแต่งหญิงแล้วเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆนะฮะเราเอารูปนี้มาเพราะอะไรเพราะว่าเจ๊แหม่มเนี่ยอยากจะถามเจ๊แหม่มว่าเจ๊แหม่มรู้ไหมเออแต่งทำไมอยากรู้
เพราะอะไร
อืม
ก็อยากแต่งเพราะว่าหนึ่งก็คือซ้อมไว้ก่อนไงเพราะว่าตอนนี้ก็ตกลงกับบอยเรียบร้อยแล้วว่าเออเซอร์สงสัยฉันต้องเป็นเจ้าสาวแล้วล่ะอะไรอย่างนี้
ฮะ
วันแต่งอะนะ
วันแต่งไง
ฉันแนะนำเธอ
ก็เลยซ้อมซ้อมแต่งไว้ก่อนว่า
ฉันแนะนำเธอว่างานกลางวันน่ะเธอแต่งหญิง
อ่า
แล้วงานกลางคืนน่ะเธอก็เป็นเจ้าบ่าวให้เจ้าบ่าวตอนกลางวันของเธอเป็นเจ้าเป็นเจ้าสาว
ก็คือให้ให้บอยเป็น
สลับกันแต่งหญิง
สลับกันสลับ
เป็นเจ้าสาว
เออ
ร่างสร้างรักของหล่อนไป
ได้นั่นเดี๋ยวแปลว่าฉันก็ต้องไปคุยกับบอยสิว่าให้บอยแต่งหญิงด้วยใช่
ตายแล้ว
ใช
ไหม
นี่ไม่เจ๊เคยแต่งหญิงขนาดนี้ไหม
่
ไม่เคยเกิดมาไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอ
อันนี้เป็นครั้งที่สองที่แต่งหญิงครั้ง
แล้วให้แม่ดูยังแม่ภูมิใจไหม
คุณนายอะไรนะคุณนายอะไรนะ
ว่าคุณนายวันดี
คุณนายวันดีก็ดูอยู่นี่ก็เป็นความภาคภูมิใจ
มันเป็นการแสดงอันนี้คือซ้อมซ้อมแต่งไว้ก่อนไงเพราะว่าจะได้รู้ว่าเออเวลาแต่งหญิงแล้วมันออกมาแล้วมันไหวไม่ไหวถ้าไม่ไหวก็ไม่แต่ง
อ๋อซ้อมไปก่อนนะ เฮ้ยแต่แต่ไหวนะ
อีกนิดเดียวอีก
ไหวไหม
ไหว
อีกนิดเดียวเจ๊แหม่มอะ
อีกนิดเดียวเหรอทำไม
อีกนิดเดียวทำไม
เฉาะละ
ไม่ได้เราก็เป็นเขาเรียกอะไรนโยบายเหมือนกับทุกครอบครัวนะครับ
เป็นนโยบายเลย
คุณแม่ต้องขอไว้บอกว่าก็ขอให้มีอะไรที่มันเป็นสมบัติของคุณแม่ติดตัวเราไว้ก่อน
อ๋อ อ๋ออย่าอย่าอย่าอะไรไปอย่าไปทิ้ง
เออ อย่าไปทิ้งมัน
คือหมายความว่าคุณนายวันดีบอกแล้วอย่าไปเฉาะอย่าไปผ่าทิ้ง
อ่าถูกถูก
ต้องเก็บไว้
อ๋อให้เก็บเอาไว้
ก็แหมก็สร้างมาขนาดนี้จะไปทิ้งขว้างไม่ได้หรอก
ก็
แต่เขาเกิดเจ๊แหม่มแต่งหญิงแล้วเจ๊แหม่มใช้งานไม่ได้นะคะมันจะดูผิดปกติมาก
ก็เป็น ใช่ จริงป่ะ
แค่ผิดเพศนี่ก็น่ากลัวแล้ว
อ้าวก็เขามีใครนะที่ดังๆแม่บ้านมีหนวดใช่ไหมของฉันก็จะเป็นแม่บ้านมีจรวดไง
เออเออ โอ้ยแม่ จรวดอะไร
มีจรวดนะจ๊ะเออ
น่ากลัวจริงเลย
สวยป่ะสวยป่ะ
ก
ก็บอกแล้วไงเป็น็ปุ๋ยเลย
ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอก
เออ นี่มาไกลมากเลยนะเอาภาพเก่าขึ้นมาดูนี่ภาพตอนนั้น
ว้าย
เอาขึ้นมาดู
ถามจริง ไม่มีไม่มีฉันแจ้งลบหมดแล้ว
แต่มาไกล
นี่ไง ช่วยเจาะช่วยเจาะสองกรอบ
ผมบอกแล้ว
ช่วยเจาะสองกรอบให้ฉันดูหนังหน้าเก่ากับหนังหน้าใหม่
ซีดหยุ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 ด
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออแล้ว
นี่
ก็
โอ้โห
โอ้โหดู
โปรดิวเซอร์รายการนี้คบไม่ได้นะเมื่อกี้มันยังไม่พูดเลยว่าจะเอาภาพนี้ขึ้นมานะ
ไม่ได้หรอกเราบอกแล้วว่าเรามีภาพเนี้ยเราไม่ลบเราเก็บไว้ตลอดถ้ามีเรื่องมีราวเราพร้อมงัดภาพนี้ขึ้นมา
นิสัยอย่างเงี้ยเดินมาด่าฉันเลยดีกว่านะอย่ามาทำแบบนี้ไม่ชอบเลยอ่ะดู
แล้วตัดกลับมาเป็นภาพตอนแต่งหญิง
อ่ะแต่งหญิง
ตัดกลับมาแต่งหญิงแล้วค่ะ
เออนี่เห็นป่ะเห็นไหม
นี่ เห็นไหม
มันเจ็บตรงนี้แหละขอบคุณมากพวกเธอรู้กันแล้วก็ไม่ยอมบอกฉัน
อ่ะของอีกใครเขาจะไปบอกล่ะ
แล้วตอนเจ๊เจ๊แต่งเจ๊ก็ภูมิใจว่าเจ๊อุ้ยผมยาว
เออ
อ่า
ผมสีทอง
ไม่เราก็ไม่เคยแต่งไงเมื่อกี้เล่าให้ฟังบอกว่าแต่งครั้งแรกคือตอนที่ขึ้นคอนเสิร์ตตอนดีเจอะไรนู่นแหละ
อืม
อ่า
เออแต่งเป็นมา
กับพี่ชอตเหรอ
ตอนตอนตอนนั้นตอน
นี่แล้ว
กับพี่ชอตเหรอ
อยู่ตอนนั้นอยู่ค่ายอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมตอนนั้นอยู่ค่ายอะไรที่ทำคอนเสิร์ต
อะไรนะ เออค่ายนู้นอ่ะ
อยู่เอไทม์ไงกับพี่
เอ
ค่าย
ชอตอะ
ไทม์เหรอ
ค่ายนู้นค่ายนู้นเออพอแต่งออกมาเป็นมาชารู้ไหมออกมาเป็นอะไร
อ๋อ
ฮะ
ดูเป็นไอรอนแมน แต่งหญิงเป็นมาชาแต่ออกมาเป็นไอรอนแมนมากอะไรอย่างเงี้ยเออนี่คือครั้งที่สองค่ะ
เออนะ เออก็สวยๆอยู่นะแต่
ขำๆค่ะไม่ได้อะไรฮะขำๆแต่งสนุก
ขำๆไม่ได้อะไรแต่ชอบ
การแสดงชอบ
อ๋อ
ก็
อ่ะมาเข้าเรื่อง
เพื่อนบอกว่านี่เพื่อนบอกว่าเธอมีความสุขกับการแต่งหญิงมาก
วันนั้นอยู่ดีนางก็อะไรไม่รู้ผีเข้าให้ช่างแต่งหน้าเราบอกอยากแต่งหญิงนะฮะ
อ่า
คุณผู้ชมฮะมาที่ข่าวของเราบ้างนะฮะเรื่องนี้น่าสนใจหยิบออกมาจริงๆนะเมื่อวานนี้วงการบันเทิงเคลื่อนไหวกันเยอะนะฮะแต่ประเด็นที่หลายคนอาจจะไม่ถูกนำเสนอหลายสื่ออาจจะมองข้ามมันไปแต่เราคิดว่านี่เป็นประโยชน์นะฮะเป็นเรื่องราวของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวน้องไอ
ครับ อืม
อืม
ด้าซึ่งเมื่อวานนี้ออกมาพูดข้อมูลน่าสนใจมากเจ๊แหม่มเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยลูกสาวของเขาเนี่ยนะฮะก็คือน้องลาลาเบลเนี่ยอายุสองขวบแล้วแล้วตอนนี้ก็คือแยกทางกับคุณพ่อใช่ไหมเพราะว่าตัวเองเนี่ยไปเจอว่าคุณพ่อมีความเจ้าชู้อะไรก็
ยังไง
อ่า
แล้วแต่เนี่ยนะฮะชีวิตเรื่องส่วนตัวตรงนั้นก็จบไปแต่ว่าการทำหน้าที่บทบาทความเป็นแม่ที่น่าสนใจคืออะไรสนใจคือว่าตอนนี้เนี่ยเขาพาน้องลาลาเบลเนี่ยไปพบจิตแพทย์
ก็ทำไม
ลูกเนี่ยไม่ได้มีความผิดปกติ
เออ
ไม่ได้มีความผิดปกติทางสมองอะไรนะฮะแต่เขามีความรู้สึกว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงหัวเรียวหัวต่อในการที่จะเรียนรู้พฤติกรรมคนแล้วตอนนี้มีพฤติกรรมก้าวร้าวเล็กๆเช่นดื้อ
อ๋อเหรอ
เอาแต่ใจ
เออ
ใครห้ามใครเตือนไม่ฟัง
เออ
ก็เลยคิดว่าจะเลี้ยงลูกยังไงให้โตขึ้นมาแล้วถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยอาจจะเป็นปัญหาระยะยาวกับเด็กเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็เลยพาไปหาหมอซะดีกว่าจะได้
คือ คือลูก
อืม
จะได้ถูกวิธีไงจะได้แก้ไขถูกวิธี
อืมอืม
คือยังไม่ได้เป็นอะไรหนักหนาสาหัสแต่เริ่มเริ่มเริ่มรู้สึกว่าควรจะดูแลให้มันครบรอบด้านอย่างนี้ไง
นี่แต่ปกติแล้วเวลาที่สมมุติว่าคนมีลูกเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าต้องพาลูกไปหาจิตแพทย์นะ
อืม
อันนี้แอบคิดเองนะไม่ใช่กรณีน้องน้องน้อง
น้องอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไงหนึ่งไม่ได้อยู่กับคุณตาคุณยาย
หรือ
อืม
อาจจะเลี้ยงคนเดียวเลี้ยงลูกรู้สึกว่าลูกมีปัญหาคือคนเป็นแม่เนี่ยอาจจะรักลูกมากห่วงลูก
หรือเป็นไปได้ว่าเวลาที่
เออ
มากก็บอกว่านี่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะเลยรู้สึกว่าตัวเองเอาไม่อยู่อ่ะ
คือแอบคิดไปเหมือนกันว่าถ้าสมมุติว่าเด็กวัยขนาดนี้แล้วมีอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายหรืออยากจะได้อะไรก็ร้องกรี๊ดขึ้นมาเนี่ยหนึ่งคือเขาต้องเห็นอะไรที่มันไม่ดีไม่งามไหม
เออ
อันนี้อันนี้เราคิดเองนะในมุมเรานะไม่เกี่ยวกับเขานะคือเรารู้สึกว่าหนึ่งคือบางคนที่เลี้ยงลูกดีก็ไม่แปลว่าต้องพาลูกไปหาจิตแพทย์แต่มันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ในการที่แบบถ้ารู้ว่ามีสัญญาณไม่ค่อยดีมีกลิ่นแปลกๆสำหรับลูกแล้วพาไปหาหมอเนี่ย
อืม
ฉันเจอหลายคนหลายครอบครัวนะฮะที่พาลูกไปเดินห้างโดยเฉพาะชั้นเครื่องเล่นแล้วลูกอยากนู่นนี่แล้วไม่
อืม อืม
กรีด
ให้ไม่ซื้อให้ก็จะลงไปชักดิ้นชักงอ
เออ
เนี่ยเราเห็นนะนั่นคือพฤติกรรมของลูกที่กำลังตบหน้าพ่อแม่ไงเธอ
อืม
อืม
คือรู้สึกว่าพ่อแม่เนี่ยเลี้ยงลูกไม่ดีลูกเลยเป็นอย่างนั้นน้องน้องเบลน้องไอด้าเองก็คงมองว่าลูกสาวเนี่ยน้องลาลาเบลเนี่ยก็คงจะเอ่อกลัวว่าโตขึ้นไปจะมีพฤติกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะแก้ไขซึ่งเรื่องนี้ต้องย้ำคุณผู้ชมนะฮะว่าลูกเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าเห็นว่าพัฒนาการด้านอารมณ์เนี่ยมันแปลกมันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นหัวอกความเป็นแม่เนี่ยจึงต้องเป็นห่วงลูกแล้วก็เชื่อว่าการปรึกษาแพทย์เนี่ยเพื่อที่จะรู้จักควบคุมสภาวะเด็กเนี่ย
อืม เออ อืมอืม
จะทำให้ทุกอย่างเป็นปกติซึ่งดาราบางคนก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะก็เคยพูดเหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้เด็กเนี่ยโตขึ้นมาเนี่ยมีสื่ออะไรมากมายเห็นละครเห็น
เกรี้ยวกราดเด็กจะเกรี้ยวกราดง่าย
เอ่อยูทูบดูอะไรกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์เป็นเรื่องสำคัญก็ฝึกแต่เด็ก ไม้อ่อนดัดง่ายไง
อย่าง
อืมคือ
อย่างพี่เต๋าพี่ตุ๊กพี่นานาเนี่ยนะเขาบอกเลยเวลาดุเนี่ยเขาจะไม่ตีให้ไปเข้ามุมห้องแล้วนั่งพิจารณาตัวเอง
อืม อืม อืมแต่
พิจารณาว่าเออสิ่งที่ทบทวนนะว่าเออสิ่งที่ผ่านมาทำอะไรผิดยังไง
นี่แต่ในมุมเราถือว่าเป็นเรื่องดีนะดีกว่าการที่ไปลงโทษเด็กด้วยการตีหรือด่าเด็กนะเพราะโตขึ้นมานั่นคือปัญหาที่ลุกลามแล้วแก้ยากนะ
อืม อ่ะก็รักวัวให้ผูกรักลูกก็ต้องตีไงก็
เออเออ
ไม่แต่ว่าแต่ว่านี่เป็นกรณีที่เราหยิบขึ้นมาอยากให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการเรียนรู้ความเป็นแม่พร้อมๆกับเรียนรู้สอนลูกเนี่ยไปพร้อมๆกันนะมันเป็นเรื่องสำคัญแล้วการที่บางทีเราเนี่ยต้องใช้วิทยาศาสตร์คือแพทย์เนี่ยซึ่งเป็นผู้
สำนวนไทยอย่างนี้ไง อืม
อืม
เชี่ยวชาญโดยเฉพาะจิตแพทย์เด็กเนี่ยเข้ามามันก็ดีเหมือนกันโตขึ้นไปถ้าเด็กเนี่ยสมมติอันนี้ยกตัวอย่างนะฮะขออนุญาตแต่ไม่ใช่น้องลาเบลถ้าเด็กปลูกฝังความโกรธ วีนแตกเวียงตั้งแต่เด็กโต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 ขึ้นไปเนี่ย
ไม่น่ารัก
อืม
การที่เขาทำอะไรรุนแรงอาจจะเกิดขึ้นไง
ใช่
นี่
ใช่ไหมไปตบคนนู้นคนนี้ควบคุมอารมณ์ไม่ได้เนี่ยมันเป็นการฝึกไงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงหยิบมาบอกว่านี่คือสิ่งที่น่าสนใจในสังคมปัจจุบันเหมือนกัน
อืม
อืม
แล้วแก้ก็ต้องแก้ตั้งแต่เด็กนี่แหละนะฮะไม่ใช่ปล่อยให้เป็นปัญหาลุกลามนะฮะ
เออ
ไปฟังเหตุผลจากคุณแม่เขาเลยดีกว่านะครับไอด้านะดูซิว่าทำไมถึงได้ตัดสินใจนะครับไปปรึกษาจิตแพทย์เรื่องเลี้ยงลูกครับเชิญครับ
ไปไหนมาไหนมีคนขอถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาด้วยความที่เขายังเด็กเขายังเหมือนแบบว่าจัดการกับอารมณ์ตัวเองไม่ได้บางทีเหนื่อยแล้วเหมือนคนยังขอถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเด็กมากก็รู้สึกว่าอาจจะต้องมีการปรับตรงนี้ค่ะก็มีคุยคุยกับ เขาเรียกอะไรเดียจิตแพทย์เหรอคะ อะไรแบบเนี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้ลูกยังไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่ว่ามันเหมือนเป็นการรับมือกับสิ่งที่จะตามมาคือเหมือนอย่างน้อยให้เขาเราให้เรารู้ว่าเราจะจัดการกับเขายังไงในการที่เขายัง จัดการกับอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กส่วนใหญ่คือคุณหมอก็แนะนำว่าจริงๆแล้วเด็กส่วนใหญ่ที่ค่อนข้างจะมีคนสนใจหรืออะไรเงี้ยเขาจะมีปฏิกิริยาแบบนี้อยู่แล้วใช่ก็เหมือนต้องเอามาละลายพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะการเข้าโรงเรียนก็จะช่วยได้อย่างหนึ่ง
เราเป็นห่วงไหมในข้อ
ห่วงเพราะเราก็ไม่อยากให้ลูกลูกเราถูกมองว่าไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามอยู่แต่ว่าก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้นระดับหนึ่ง
ต่อให้น่ารักก็ตามเนาะ
บางทีเนี่ยแหมคืออย่างอย่างญี่ปุ่นเนี่ยที่เป็นเคสคลาสสิกจนถึงปัจจุบันนัตสึมิไง
อืม อืม
ที่เป็นฆาตกรอายุสิบสองปีอย่างเงี้ยอยู่ดีๆเอาคัตเตอร์ไปกรีดเพื่อนในห้องปาดคอในห้องคือไม่รู้ตอนเลี้ยงเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
อุ้ยอุ้ยเคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเคสของหลานที่เวลาไปเรียนก็คืออย่างที่บอกอะฮะเด็กอยู่ในโรงเรียนเนี่ยพ่อแม่ไม่รู้หรอก
อืม ไม่รู้
พ่อแม่อาจจะมองว่าคือการการอย่างที่พี่เต้นพูดถึงเนี่ยคือการเล่นกันของเด็ก
อ่ะ
ใช่
แต่บางทีหนึ่งคือเฮ้ยมันเป็นอันตรายสำหรับเด็กอีกคนหนึ่งเหมือนกัน
เธอเดี๋ยวนี้เนี่ยขณะสมม้ติว่าคุณแม่คะวันนี้ลูกคุณแม่เนี่ยตบหน้าเพื่อนนะคะนี่คือความรุนแรงแล้วนะ
โอ โอ้
ถูกต้องอ่ะ
พ่อแม่ต้องไปแก้ไขนะหรือว่าวันนี้นะคะ
ใช่
ไปกระโดดถีบเขาถีบเพื่อนเวลาไม่พอใจเนี่ยเล่นกันก็จริงแต่ว่าการเล่นกันมันจะต้องมีเลเวลเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็ต้องสังเกตสังกาบุตรหลานของท่านนะฮะนี่เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากบาง
เออเนี่ย
อืม
คนอาจจะบอกโอ้เลี้ยงตามมีตามเกิดไปเมื่อก่อนก็ไม่มีใครมาดูแลฉันฉันโตมาได้เป็นอย่างขนาดนี้แต่ปัจจุบันเนี่ยสภาวะสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบเดิม
อืม
เด็กผู้ชายถ้าไปกระโดดถีบเพื่อนเนี่ยผมว่ายังพอรับได้แต่ถ้าเด็กผู้ชายมีรายงานครูว่าคุณแม่ขาลูกชายของคุณแม่เนี่ยไปตบเพื่อนนะคะ อันนี้
เราไม่เป็นไรเราก็เรียนรู้ไงว่า
ไม่ไม่ได้
เราก็เรียนรู้ว่าอย่าตบนะคะให้ร้องกรี๊ดแทน
แต่
ปลูกฝังไปเลยเอาให้สุด
นี่แต่ประเด็นคือพ่อแม่เนี่ยพูดกลับมาบอกว่าอะไรรู้ไหมเวลาที่ไปสืบสาวเราเรื่องพ่อแม่บอกว่า
อืม อืม
คือก็เป็นเรื่องของเด็กผู้ใหญ่ไม่ควรไปยุ่งบอกโอ้
เอา ไม่ได
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อย่างนี้ถ้าเด็ก
้
เด็กทะเลาะกันผู้ใหญ่อย่าไปยุ่งเนี่ยไม่ได้
อยู่ดีแบบบีบคอกันเออ
ไม่ได้
ไม่
คำนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ได้ไม่ได้
เลย
อืมนะเอออ่ะ
นะฮะอ่ะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่เอามาฝากกันเรื่องของการดูแลเด็กสมัยนี้ฮะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีอีกหลายข่าวน่าสนใจแล้ว
โดยเฉพาะนี่ฉันอยากจะเมาส์เออกิจกรรมพิเศษนะฮะหอมไอดินกลิ่นไอรักนี่เป็นกิจกรรมที่อสมทเราจัดขึ้นอีกครั้งร่วมกับธกสนะฮะใครที่เป็นแฟนคลับธกสใครที่เป็นลูกค้านะฮะเตรียมเลยฮะ
กิจกรรมพิเศษด้วย นะ อ่า
กิจกรรมนี้นะฮะไฮโซโบใหญ่เหมือนโบที่เราใส่นี่เลยเดี๋ยวช่วงหน้ารายละเอียดกลับมาติดตามครับ
ตกมันส์บันเทิ
อมไอดินกลิ่นไอรักหมายเลขหนึ่งเสน่ห์อีสานชวนคุณผู้ชมและลูกค้าธกสท่องเที่ยวเชิงเกษตร สัมผัสวัฒนธรรมภูไทย ชมวิวสองฝั่งโขง เพียงโพสต์ภาพความผูกพันกับธกสแล้วชวนเพื่อนมากดไลค์ลุ้นเริงร่ากับคชานนทนานกับแหนมรณเดชติดตามได้ในรายการ NineEntertain หรือคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท ไนน์เทน ดอท ที วี สนับสนุนกิจกรรมโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
อยากไปแล้วเนี่ย
อืม
อยากไปต้องไป
กิจกรรมดีๆนะฮะสำหรับหอมไอ
เออ
นะฮะ
ดินกลิ่นไอรักนะฮะเสน่ห์อีสานพาคุณไปสัมผัสกับวิถีชาวบ้านและก็วัฒนธรรมของท้องถิ่นอีสานค่ะ
ไปกันหลายจังหวัดเลยนะฮะสกลนครมุกดาหารอุบลแล้วก็ไปที่ลาวด้วยนะฮะสปปลาวเนี่ย
ทริป ครั้งเดียวเนี่ย
ครั้งเดียวเอาไปสามวันสองคืนนะฮะ
รวม
โอ้ย
เที่ยงกันไปเธอแล้วฟรีตลอดทริป
จ้า
เหรอ
ไปหนึ่งมีคนติดตามได้อีกหนึ่งแล้วเล่นเกมกับ NineEntertain เนี่ยนะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไนน์เทน
เออ
ดอท ที วี ไปดูรายละเอียดเนี่ยนะฮะขอบอกเลยค่ะว่าเดินทางสิบรางวัล
อืม
อืม
ยี่สิบคนนะฮะที่จะไปกับทางรายการแล้วเราจะไปที่นั่นนะไปสัมผัสวิถีชีวิตกินของอร่อยกินของดีๆกินกันผักพืชผักที่เป็นเกษตรอินทรีย์ไม่มีสารเคมีอย่างเงี้ย
คือเหมือนได้ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ได้ไปทำให้ตัวเองอะได้มีสุขภาพดีแล้วก็ไปสัมผัสกับวิถีชาวบ้านซึ่งหลายคนน้อยนักที่จะมีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสอย่างลึกซึ้งและแท้จริงนะฮะ
อืม อืม โอ้แหมแล้ว
เดินทางกัน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ธันวาคมนี้ค่ะ
routing นี้น่าไปนะ
อืม
สกลนครมุกดาหารไปอุบลแล้วก็ออกไปสปปลาวเลย
ใช่นะฮะก็เป็นโครงการที่อสมทกับธกสจัดขึ้นนะ
เออ นะ
หอมไอดินกลิ่นไอรักนี่เขาไม่ได้มีครั้งเดียวนะจ๊ะเราแพลนมีทั้งหมดสี่ครั้ง
เออ
เหรอ
คราวนี้ไปอีสานครั้งหน้าจะไปเมืองน่านครั้งต่อไปก็จะไปไปไปกันอีกอย่างเงี้ย
เลิศ ขอไปบ้างสิอยากไปน่านไม่เคยไป
แล้วก็แหม่มไม่มีคิวเราจะอยากจะชวนแหม่ม้ไป
โอ นะฮะเอากติกานะฮะให้คุณส่งภาพความผูกพันระหว่างคุณนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกหากความผูกพันก็ คุณกับธนาคารใช
เป็นลูกค้าหรือเปล่
่
อ่
นะฮะกับธ
า
า
กสนะฮะขนาดภาพก็ไม่เกินหกร้อยพิกเซลนะฮะไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไนน์เอนเตอร์เทน ดอท ที วีนะฮะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
ทีวี
สิบสี่ ธันวาคมนะฮะแล้วก็ส่งภาพได้หนึ่ง user ก็คือหนึ่งภาพเท่านั้นนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนมากดไลค์ให้ได้มากที่สุดก็จะมีโอกาสได้ร่วมร่วมลุ้นเดินทางฟรีค่ะอืม
นี่แล้วก็คาชา เอ เอฟ แล้วก็แหนมรณเดชไปด้วย
นะแฟนคลับก็เล่นเกมได้เหมือนกันนะฮะอ่ะก็
ใช่
อ่า
ต้องรายละเอียดลุ้นๆกันนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเพิ่มเติมว่าสุดท้ายแล้วยังไงนะฮะข้อมูลเพราะตอนนี้เนี่ยค่อยๆแง้มว่ามีของเด็ดบัตรเด็ดอะไรยังไงบ้างแล้วไปคริสต์มาสที่นั่นนะเธอ
อ่า ครับ เหรอ
โอ
เก๋อากาศอากาศดีมากนะตอนนี้นะ
้
ที่นั่นมีมีกวางเรนเดียร์ไหม
ได้ข่าวนะ
เห็นบอกไป สามพัน โบกด้วยนะ
สามพันโบกเหรอ
ไป สามพัน โบก
เหรอเหรอ
เหรออ๋อ
ไปวิถีวิถีชีวิตภูไทยชาวภูไทยอย่างเงี้ยซึ่งเขารักษาเอกลักษณ์ของเขาอย่างงดงามมาก
โอ้โห
เออ
นะ
อืม
เออ
ฟ้อนภูไทยเธอเคยเห็นไหม
อืม
ไม่เคย
เออ
รอดมะ
เลิศ
เหรอเห
นะ
ดีไหม
รอ
บอกได้เลยว่าเลิศนะ
อ่ะย้ำเบอร์ให้นะฮะเผื่อว่าคุณผู้ชมสนใจนะฮะศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ เจ็ด หกไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย
อ่ะไปกันที่
ค่ะมาอีกข่าวหนึ่งอ่ะแต่เล่าสิข่าวนี้ยังไง
ข่าวหนึ่งอ่ะ ข่าวนี้นะครับกระแตะ
เมื่อวานเจ๊แหม่มโดนเจอกับตัว
โอ้โดนด้วยแต่ตอนแรกก็พอเจอปุ๊บก็ลบทิ้งเลยลบแล้วก็บล็อกเลย
ถูกต้อง ในอินสตาแกรมของเจ๊อยู่ดีๆเจ๊เล่าให้ฟังก่อนเกิดอะไรขึ้น
คือตอนแรกก็มี ไอจีหนึ่งเนี่ยฮะมาเม้นใต้รูปอีฉันนะฮะเต็มไปหมดเลยว่ารวยฮะ
อืม ว่า อะไร
อยู่ดีก็มาให้รวยอีฉันด่าอีฉันเยอะแยะ
แต่แต่แต่ไม่ใช่รวยนะมันเป็น มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะมันไม่ใช่รอเรือนะฮะ
อ่าถูกต้องอ่ะ อ่า
อีฉันก็ตกใจอุ้ยก็กดเข้าไปดูปรากฏว่าเป็นของกระแตอาสยามฮะ
เออ
ก็เลย
เว็บแรกเจ๊เชื่อไหมเป็นกระแตอาหยาม
เอาจริงๆนะแว็บแรกพอรู้ว่าไม่ใช่แล้ว
อืม อ่า
กระแตอาสยามคงไม่ทำแบบนี้พอจากนั้นก็ลบแล้วก็บล็อกเลย
ถูกต้องนะครับก็คือเหมือนแบบเรียกว่าเอาใช้ปลอมโดนแฮ็กกันแล้วก็ไปคอมเมนต์ด่าคนดังทั้งอ้ำพัชราภาเอสุภชัยบุ๋มปนัดดาเจ๊แหม่มก็โดนด้วย
อืม อืมอืม
ด่าแฟนคลับที่ติดตามอะไรก็อุ้ยด่ากันไป
สรุปแล้วก็เช็คแล้วเจ้าตัวบอกนะฮะว่าเป็น ไอ จี ปลอมเพราะฉะนั้นนะฮะไปฟังเสียงน้องกระแตก่อนว่ายังไง
อ่า
อืม
ฮะ
ครับเชิญครับ
แล้วตอนนี้อยู่คือแยกกัน
หนูว่าทุกคนรู้อะค่ะว่าไม่ใช่เราอยู่แล้ว มันไม่มีใครจะบ้าไปไล่ด่าคนนู้นคนนี้ออกสื่อขนาดนี้ ทุกคนตอนแรกหนูคิดว่ามีตกใจอะนึกว่าเป็นเรา เพราะว่าเขาโอ้โหใช้รูปโปรไฟล์เราแบบก๊อปเลียนแบบ ไอ จี จริงเป๊ะเลย แต่ทีนี้หนูเปลี่ยนละ หนูเอารูปอื่นขึ้นเขาก็ไม่กล้าเอาขึ้น หนูเอารูปแบบว่า <laughs> พ่อแม่ขึ้นเลย <laughs> ขำมาก หนูก็ลองแบบคุยกับน้องๆ เฮ้ยเนี่ย พอเปลี่ยนรูปนี้เขาก็เปลี่ยนตาม ใช่แล้วก็เลยลองเปลี่ยนเป็นรูปแบบตอนนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนเป็นรูปตัวเองอะคือแต่เดือดร้อนคนเดียวแต่ไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าทำคนอื่นเดือดร้อนด้วยดิ คือเอารูปเราไปใช้ให้เสียหายแล้ว แล้วก็ยังไปว่าให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอีกอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบไม่ใช่เลย
แหมถ้าเจอนี่น่าจับมาตีจริงๆปลอมไอจีนะพี่นุกนะสวัสดี
ใช่
อุ้ยสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับน้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
เคยเจอไหมโดนแฮ็กโดนฮึกอะไรพวกนี้พี่
อ๋อยังไม่เคยค่ะแต่ว่าดู ไอ จี ของพี่บอยแล้วรู้สึกว่าโพสต์เรื่องอาหารบ่อยมาก
เยอะใช่ไหมฮะ
น่าทาน
วันนี้ก็เลยเอาของมาฝากเลยค่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
วีวี
วิวิ
เหรอ
ฉันรู้แล้ว
อืม
เออ
จะให้ฉันกระชับใช่ไหม
กระชับส่วนไหนได้มั่งอะฮะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะกระชับได้ทุกส่วนตั้งแต่ลำคอลงไปข้างล่างเลยนะ
อ๋อ
แนะแนะนำเลย
คะ
อืม
เนี่ยตีนกาและเหนียงเริ่มมาตีนกากับเหนียงเนี่ยกระชับเหนียงนิดนึง
ไหนไม่มี
อ่า
อ่าที่เขาโยนกันไปมานะคะไม่ยอมรับวีวีเลยแต่จริงๆต้องบอกเลยนี่ของดีมากๆนะคะแล้วก็มีมายาวนานกว่าหกปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ลายๆคนที่ใครที่กำลังรับประทานยาลดความอ้วนอยู่นะคะวันนี้อยากจะให้ลองมาเปลี่ยนเป็นการทาดูบ้างเพราะอย่างนุกเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าไม่เคยทานยาลดความอ้วนแล้ว
อืม โอ ครับ
อืม
ก็ไม่ชอบผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ
อืม
อืม
เรื่องของการลดความอ้วนหรือการรับประทานเพราะว่าทานไปเนี่ยบางทีตับไตข้างใน
ข้าง
สะสม
พัง
ใน
ไงโอ
ใช่
ไม่แต่เราเห็นเขาออกกำลังกายเยอะมากนะ
้
อืม
แล้วเธอไปโหนเชือกเสร็จแล้วเธอไปโหนผ้าเสร็จเธอก็มาทาอันนี้กระชับเนี่ยเหรอ
อันนี้บางทีทาไปแล้วไปออกกำลังกายด้วย
อืม
อ๋อ
วิธีการทาเนี่ย
มันมันคือน้ำมันใช่ไหมมันคือออยล์ป่ะฮะ
ข้างในเนี่ยจะเป็นเหมือนกึ่งกึ่งเจล
อืม
อ่าเป็นอ่า
นะคะ แล้วก็เวลาทาไปปุ๊บเนี่ยข้างในจะเป็นแมกมาลาวาภูเขาไฟเพราะฉะนั้นเนี่ยเเขาเรียกว่าโด่งดังมากในญี่ปุ่นนะ
อ่าอ่า อืม
แล้วมันร้อนเหรอยังไงอะฮะสุธิดา
คะสปา เอ่อทาไปปุ๊บเนี่ยไม่ร้อนเลยนะคะ
อืม
อืม
จะเป็นเหมือนเจลนะคะ
อืมนี่เนี่ยเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
หยดเท่าเหรียญบาทนะคะ
อืม
อ๋อเท่าเหรียญบาท
เท่าประมาณเหรียญบาทอันนี้พอแล้วค่ะเหรียญบาทเล็กค่ะ
พอแล้วอ่ะอ่าอ่า
ถ้าเกิดเหรียญบาทใหญ่รุ่นโบราณนะคะ
ถ้าคุณหยดมาอีกทีนึงจะเป็นสองเหรียญแล้วนะฮะ
อ๋อจะกะเจ๊แบบ
อ่า
แล้วไงต่อแล้วไง
นั่นสองบาท
อ่า
ต่อก็นวด
ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่
ไปเหรอ
แล้วก็เอาแค่ถูถูทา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 ไม่ต้องตบไม่ต้องตีใดๆเลย
อ่า อ่าอ่า
ดู Amazing ไหมคะหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยแค่ทาแค่นี้แล้วมันจะ
อ๋อ อ๋อ
เออ
ลดได้จริงหรือเปล่า
เออแล้วมันจะได้ผลเหรอเธอ
จริงๆมันมีวิธีการทาหลายอย่างถ้าทาเฉยๆก่อนออกจากบ้านใช่ไหมคะถ้าเป็นคนผิวแห้งนะทาทาไปปุ๊บ
มันโลชั่น
อืม
ใช่ค่ะก็ออกจากบ้านได้เลยก็คือเท่าเหรียญบาทแต่ถ้าเป็นคนผิวมันหน่อยทาทาทาทิ้งไว้สิบนาทีแล้วล้างน้ำออก
อืม อ๋อคือ
อืม
ไม่ต้องนวดใช่ค่ะไม่ต้องนวดแถมยังสามารถล้างน้ำ
แต่ละผิวไม่เหมือนกันอืม
และสมมติเราไปสปาล่ะเราไปสปาขัดผมขัดผิวให้เขาใช้ได้ไหม
ออกได้ หิ้วไปเลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้จะลดได้ดีที่สุดเลยก็คือถ้าเราไปสปาแล้วหิ้วไปด้วยเนี่ยนะคะอันนี้เนี่ยจะลงถึงสองนิ้วเลยทีเดียว
อืม
อ๋อ
โอ้เห็นก็
นะคะเพราะว่ามันจะมีการ
เหรอ
บอกบางทีใช้ใช้แรปห่ออาหารแบบพันส่วนที่อยากลดก็ได้ด้วย
กระตุ้นด้วยการตบตีด้วย ได้ด้วยค่ะอันนี้แลบไว้เลยนะคะสมมุติว่าอยู่บ้านคุณแม่บ้านแลบไว้จะรู้สึกว่ามีน้ำมีเหงื่อมีอะไรซึมออกมานะคะจริงๆแล้วน้ำกับเหงื่อนะจะผสมในเรื่องของไขมันเข้ามาด้วย
อืม ครับ อื ม
อ๋อคือหน้าที่ของเขาเนี่ยจะไปแตกไอ้พวกเซลล์ไขมันที่มันเกาะอยู่ตาม
ใช
เซลลูไลท์อย่างเงี้
่
เออใช่ไหมเอออย่างผู้
ยเหรอ
ใช่
หญิงที่มีปัญหาเรื่องแบบต้นขาเซลลูไลท์เยอะๆนี่สามารถใช้ได้ป่ะ
สามารถใช้ได้ค่ะเซลลูไลท์เนี่ยยังเป็นไขมันแบบอ่อนใช่ไหมคะ
เออ
แต่วีวีเนี่ยที่ทำมาจากแมกมาลาวาภูเขาไฟเนี่ยไม่ใช่แค่เซลลูไลท์แบบอ่อนเท่านั้นนะคะไขมันที่สะสมเป็นเวลานานๆอย่างนี้นะคะ
อืม
อุยตาย
อืม
อยากให้ทามากๆเลย
อุยตาย
ก็ต้องลดสิ
อันนี้ใช้กี่ขวดเนี่ยอย่างเงี้ย
ออกได้
อันนี้เน้นว่าเท่าเหรียญสิบบาทไปเลยเหรียญ
นะคะ เนี่ย
อ๋อ
สิบเท่า
ทำอย่างเงี้ยนะคะ
เท่าแบงค์เท่าแบงค์พันไปเลยไหม
แล้วก็ทาแค่เนี้ย เนี่ย
เออ
ก็สามารถออกจากบ้านได้ละ
เห็นบอกว่าคุณแม่หลังคลอดเนี่ยนะฮะที่มีปัญหาเรื่องรูปร่างก็ใช้ได้ใช่ไหมนุ
ก็ดูนางสี่ลูกสองนะ
ใช่ค่ะ
เออ
นางหุ่นขนาดนั้นน่ะ
ลดนะเออ
เออ
เออ
ต้องบอกว่าทาง่ายๆแค่นี้เองนะคะแล้วหลายๆคนใครที่คิดว่าเอออยากจะแบบว่าลองวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นที่เรียกว่าพิเศษ
อืม
เฉพาะตกมันบันเทิงหรือเปล่าเพราะปกติแล้วคนรอมากเลยรายการเรา
นะคะ เฉพาะที่นี่เท่านั้น
อืม
เวลาเอาอะไรมาแนะนำเนี่ย
เดี๋ยวก่อนแต่ต้องบอกก่อนว่าทาไปแล้วแสบไหมคะ
ไม่แสบ
ไม่ไม่เลยไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่แสบเลยก็คือเหมือนโลชั่นธรรมดาเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะหนึ่งขวดในราคา สามพัน บาท
อ่า
ครับ
นะคะมาที่ตกมันบันเทิงเนี่ยนะคะลดให้พิเศษเลยหนึ่งขวด สองพันห้าร้อย บาทต้องบอกเลยว่าวีวีเนี่ยนะคะ
อ่ะ
อยู่มานานถึงหกปีแล้วได้รับความนิยมตั้งแต่เรียกว่าญี่ปุ่นยันฮ่องกงถึงประเทศไทยเนี่ยนะคะสปาในไทยก็ให้ความนิยมแต่วันนี้แปดสิบสายแรกฟังดีๆนะคะเฉพาะแปดสิบสายแรกและให้สิทธิ์แค่หนึ่งสายต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้น
อืม ครับ
อ่ะยังไงครับหมดเวลาแล้วเร็ว
นะคะ วีวีหนึ่งขวดนะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะแถมไปเลยอีกสองขวด
สามถ้ากับสามขวดสองพันห้า
สองพันห้าได้สามขวด
อืม
ถ้ากับสาม
โทรศัพท์ขวดไปสอบถามนะครับศูนย์
สองขวดสามพันห้า
สอง สอง หก สาม ห้า เก้า แปด แปดแล้วก็ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า หก เก้า เก้า หก
อ่าขอบคุณนุกมากเลยนะฮะที่มาแนะนำของดีๆฮะสวัสดี
ขอบคุณมากเลยนุก
ขอบคุณค่ะ
นะฮะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับขอบคุณทุก เอส เอ็ม เอส ด้วยนะฮะพรุ่งนี้ยังเจอกันเหมือนเดิมแม้ว่าจะเป็นวันหยุดราชการก็ตามเจอกันนะครับตกมันบันเทิงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันบันเทิง รวมความสนุก เรื่องราวแปลกๆที่คุณอาจไม่เคย จะได้